ทีนี้เรือบัคลำแรกเนี่ยที่กว่าจะต่อกว่าจะเรียบร้อยพร้อมเปิดให้บริการเนี่ยต้องผ่านความทุลักทุเลมากมายเนี่ย มันคุ้มทุนไหมฮะได้มีการคิดคำนวณดูไหมฮะว่าทำแล้ว
โอ้ยไม่ต้องคำนวณ
ครับ
เพราะว่าเรารู้อยู่ว่า ด่านมันสร้างมาเสร็จแล้ว
ครับ
กำลังกุยถนนมา
อืม
แต่ ตรงท้ายที่ท้ายแม่มาติดแม่น้ำเนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ให้คนรู้
ครับ
คือคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าจะมีถนนมา
ว้าว
เพราะทุกคนก็คิดว่าเออเรือลำนี้ก็คงบริการคนไทยไปซื้อข้าวเปลือกซื้อข้าวโพดซื้อ
เออ
ธัญญาหารอะไรไปมามามาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่เรารู้ว่าอีกไม่นานถนนจะมาถ้าถนนมาแปลว่าประเทศจีนมาแน่ตองเสี่ยวผิงบอกแล้ว
ครับ อืม อืม อะฮะ เอ้อ ครับอืม
ต้องมาตรงนี้
อืม
ต้องมาประเทศไทยด้วย
ครับเออ
ใช่ไหมฮะก็มั่นใจอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ต้องคิด
อ๋ออ้าวแล้วแล้วทำไปมันก็คือเจ๊งเห็นๆเนี่ย
ก็แล้วแต่คนมองใช่ไหมแต่ชั่วโมงนั้นผมผมถือว่าผมมั่นใจถึงวัดดวงก็ว่าได้
หรือไง เออเออ อะฮะ
เพราะมันวันหนึ่งมีมีรถมาสองคันสามคัน
โอ้โฮ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็เก็บแพงหน่อย
เออ
เพราะเราคิดแบบถัว
ครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเอ้ยคุณคิดแพง
เออเราคิดยังไงครับคิด
ก็ไปฟ้องเจ้าแขวง
คิดกี่ตังค์ครับ
จำไม่ได้ละ
เอออะฮะแต่แต่
คือใหม่ๆคนไม่รู้มันก็ มันก็กะไม่ถูกมันก็บ่นไปตามเรื่องอ่ะใช่ไหมเจ้าแขวงก็เชิญไปคุยกัน
อา ครับ เออๆๆอ๋อเพราะชาวบ้านเขาโวยมา
บอกให้ทำไงให้มันราคาถูก โวยเออเจ้าแขวงก็บอกทำไงให้มันถูกลง
เออ ครับ
ผมก็เอาต้นทุนให้ดูเนี่ยผมลงทุนอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งผมได้แค่เนี้ยแล้วผมจะอยู่ไง
อืม ครับ เออ เออ
เจ้าแขวงบอกไม่รู้ละคุณคุณไปหาหลักการมาแล้วกัน
ครับ อา
เราก็บอกเจ้าแขวงท่านบอกมาเลยเท่าไหร่
ครับครับ
ถ้าผมรับได้ผมก็นั่นถ้าไม่ได้ผมอธิบายให้ฟัง
เออ ครับอืม
ใช่ไหมเจ้าแขวงบอก
อือฮึ อืมเป็นหน้าที่ของคุณ
ท่านไม่พูดก็ก็ไม่พูดตัวเลขไม่พูดถ้าพูดแล้วถ้าผิด
<laughs> เออ เออ
ถ้าเจ็บตัว
ครับเออ
ใช่ไหมฮะ
อะฮะ
พูดแล้วคนโวยอีกอ่าท่านก็ลำบากใจอ่ะท่านก็ไม่ตอบ
อ้อ ครับ อืม
บอกคุณวิชัยไปคิดหาหลักการมา
อาถ้าท่านไม่ตอบแล้วถ้าเราถ้าเกิดเราทำเนียนๆไปเราก็เก็บอย่างที่เราเคยเก็บอะจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ ใช่ไหมแต่เราก็ต้องเห็นเนี่ยความรู้สึกของท่าน
เออ อะฮะ
ก็กลับมานั่งนึกเอาหลักการเอาหลักการเอ๊ะหลักการนี่มันมันยังไง
เออ เออ
เอ๊ะหลักการเราก็นึกเบื้องต้น วางตาชั่งตาชั่งตวงตั้ง
หลายตังค์
ล้านเออแพงเอาเรื่องแล้วกว่าจะมาตั้งเสร็จก็อีกอีกปีก็ว่าไม่รู้
เออ ครับ อา อา
นะมันไกลอ่ะมันทุรกันดารน่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมตั้งตาชั่งก็ไม่ใช่เหตุผลที่เหมาะ
เออไม่
คิดไปคิดมาปิ๊ง
ไม่สมเหตุสมผล
ปิ๊งไอเดียบอกว่านับล้อเว้ยสิบล้อข้าม
เออ ครับ
ลงเรือผมสิบล้อแตะพื้นสิบล้อ
อืม อืม
ผมนับล้อละร้อย
ครับ
สิบล้อก็เก็บหนึ่งพัน
อะฮะ เออครับ
นะฮะ ถ้ามาสี่ล้อผมก็เก็บสี่ร้อย
อืมอะฮะ
แต่ ก็เอาอย่างนี้
เออ ครับ
ก็รายงานเจ้าแขวงบอกว่าผมคิดหลักการมาละเอาล้อที่ติดดินนับ
เออ
ถ้าเป็นรถไอ้ที่
ครับ
ขนของเยอะๆสิบแปดล้อเตี้ยๆก็ไม่รู้อะ
อืม เอออะฮะ ก็ก็นับตามจำนวนล้อ
แตะพื้นก็นับตามล้อ
อืม
ถ้ารถแทรกเตอร์ใหญ่ๆสองล้อสามล้อใหญ่ๆก็เอาแค่นั้นน่ะ
เออ อ๋อรถบดถนนอย่างเงี้ยนะมันมีสองล้อ
เออบอกถนนมาสองล้อผมก็คิดสองร้อยอ่ะ
<chuckles> แต่แต่หนักเท่ากับรถสิบล้อเลยนะ
ใช่ไหมมันมันก็มีหลักการ
<chuckles> <laughs>
เอาหลักการ
อา
ท่านบอกเออมีหลักการท่านก็เซ็นอนุมัติไปติดประกาศ
อ๋อยอมรับได้ อะฮะ
ให้เก็บเงินตามจำนวนนับล้อ
ๆอ๋อนี่เป็นเป็นประกาศของเจ้าแขวงเลยนะกำหนดอัตอัตราค่าบริการ
เออท่านท่านรับในหลักการ ใช่ไหม
เออ
เราก็ทำธุรกิจเรื่อยมา
อืม
นะฮะแล้วเราก็รออย่างเดียวรอให้
ครับ อือฮึ
ถนนทำเสร็จ
อะฮะ
เรามีความหวังอยู่ตรงนั้นเพราะสัมปทานของผมห้าปี
ครับ อ๋อครับ
ให้ทำเรือแพขนานยนต์ข้ามไปมาเนี่ยห้าปีใช่ไหมปีแรกก็
ครับ อืม อืม
ก็ลำบากอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ
ครับ
พอเริ่มปีที่สองตามสัญญาบอกว่าต้องเพิ่มเรืออีกหนึ่งลำ
เออ อะฮะ
ต้องเพิ่มเรืออีกหนึ่งลำเราก็ยังนั่นอยู่แต่สัญญาเขียนไว้ผมก็ปฏิบัติ
ลำพังลำเดียวเนี่ยก็ก็ อ๋อเรียกว่าไม่สนใจเรื่องกำไรขาดทุน
กำไรขาดทุนยังไม่คิด
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวมันมาเนี่ยมันเป็นน้ำท่วมมาเลยอะนะฮะเราก็หวังตรงนั้น
ครับอ๋อ ครับ
ก็ มันเป็นจังหวะพอดีเพราะเราคำนวณแล้วว่าสะพานที่สร้างอยู่ตรงอะไรนะเมือง
อืม
มัน
เชียงของใช่ไหมครับที่จะข้าม ข้ามแม่น้ำ
มันมีการสร้างสะพานอีกสะพานหนึ่งที่ มุกดาหาร
อ๋อสะพานมิตรภาพไทยลาว
มุกดาหาร มุกดาหาร
อะฮะ
ก่อนหน้านู้นก็เรือแพขนานยนต์ส่งรถเหมือนกัน
ครับ
เขาทำก่อนเรา
อืม
นะฮะ
อืม
พอสะพานสร้างเสร็จมุกดาหาร
อืม
เชื่อมฝั่งลาวสร้างเสร็จ
ครับ
เรือทุกลำที่นู่นก็ตกงาน
อา
ตกงานเราบอกโอ้ยหวานคอแล้วกูจะไปช้อปปิ้ง
อ๋อ อ๋อๆๆครับ
จะไปช้อปปิ้งเรือลำไหนเหมาะ นะฮะไม่สร้างละเข็ด
อาๆ
เข็ดที่ต่อเรือเองข้างทาง
อา
โอ้โหหืดขึ้นคอ
อะฮะ
นะฮะ ก็ไปช้อปปิ้งที่มุกดาหาร
ครับ
ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์อีกเหมือนกัน
อืม
จิ้มซื้อเรือลำนี้โอเคจ่ายตังค์เสร็จไอ้คนขายมันก็บอกว่าไปได้ไปได้ก็แล่นตามแม่น้ำขึ้นไปอ่ะไอ้เราไม่เคยรู้ว่าโขดหินของแม่น้ำโขงเนี่ยมัน
อะฮะ เออ ครับ อ๋อมันมีสันดอนแม่น้ำโขงเยอะ
มันเข้มข้นขนาดไหน
ใช่ๆ
นะฮะมันเยอะขนาดไหน
ๆ อืม
เราก็จ้างทีมบอกเอ๊ะถ้าไปถึงไปถึงเชียงของเชียงแสนจ่ายตังค์
อืม ลากเรือมา ครับ
อย่างนี้ระหว่างทางก็งบประมาณก็ว่าไป
อืม ครับ
ก็เริ่มต้น
อืม
เดินทาง
ครับ
สี่สิบห้าห้าสิบวันจากหนอง
มุกดาหาร
มุกดาหารเข้าจากหนองคายนะเพราะเรามาตั้งหลักที่หนองคาย
เออ ครับ
ทำเรื่องเอกสารอะไรให้เรียบร้อยว่าสองฝั่งเนี่ยไม่มีความผิดเพราะเราลำเลียงเรือขึ้นไปใช้งาน
อืม อืม ครับ อา อา
นะทำเอกสารเสร็จแล้วก็
ครับ
เริ่มเดินทาง
อืม
เชื่อไหมไอ้คนที่ดูแลงานนี้ให้ผมมันบอกกางเกงในมันไม่เคยแห้งเลยมันเปียกทั้งวัน
อ๋อ <laughs> โอ้โฮ
แต่ผมไปหน้าฝน
เออ ๆ
นะเรือที่เราซื้อมาชุดเนี่ยมันมีเครื่องขับใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เต็มที่แต่มันทวนน้ำอ่ะ
อาๆ
ก็ต้องจ้าง
ๆ ๆ
on the way จ้างระหว่างทางตลอด
ครับ
จะมีม้าด่วน
อืม
นะขับปิกอัพ
อืม
นำเสบียงแล้วก็ไปติดต่อพวก navigator
อืม ครับ
แต่ละช่วงเป็นตอนๆนะ
อ๋อ
ว่าพอมาถึงตรงนี้พบคนนี้ก็มารับงาน
ครับ
มารับงานค่าใช้จ่ายเท่านี้แล้วอยู่ต้องมีเรือลาก
อืม อืม
แรงต้องเท่านี้
ครับ
เพราะว่าเรือเรือโป๊ะของมุกดาหารเนี่ย
อืม
ลำมันยาว
ครับ
มันยาวกว่าของเดิมลำที่หนึ่งเราลำที่สองมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
เออเออ ครับ
เพราะเราก็อยากได้เยอะอยากบรรทุกเยอะก็ซื้อลำใหญ่
อืม ครับ ครับ
นี้ลำใหญ่เนี่ย
อืม
ถ้าเจอเจอน้ำทวนมันบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยกระแทกหินเราก็เรียบร้อย
อ๋อ ครับ เออ ก็แตกก็พัง
ใช่ไหมฮะ เพราะ navigator ต้องเก่งด้วย
เออ
ก็จ้างเรือดึงข้างหน้าไอ้เรือของเราก็ดึงข้างหลัง
ครับ อ๋อ
ดึงหน้าดึงหลังเพื่อไม่ให้มันแกว่งนะไปตามจังหวะของ navigator สั่ง
ครับ เออ ๆ ๆ ไม่ให้ขวางลำน้ำ อืม อื
ผมว่ามันเป็นการผจญภัยที่
ม อะฮะ
ยิ่งใหญ่มากเวลาผ่านแก่งหินเนี่ย
เออ ครับ ๆ ยิ่งกว่าล่องแก่ง
เรือลูกน้องลูกน้องจะบอกว่าเขาจะต้องจอด
อืม
รอวันที่ฝนตกหนักๆน้ำมันเยอะ
อ๋อ เพื่อให้น้ำมันขึ้น เออ
น้ำมันเยอะมันถึงจะเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นไปได้
ก็จะลอยตัวขึ้น เออ ๆๆเออ
ไม่งั้นน้ำไม่พอมันติดท้องเรืออะไรหรือเปล่าเขาก็กลัว
ครับ ครับอืม
นะก็เป็นที่มาของการเอาเรือไปจนถึงเชียงของ
อืม อืม
ไม่มีใครเชื่อว่าเอามาจากมุกดาหาร
อือฮึ เรียกว่า
เขานึกไม่ออกนึกภาพไม่ออกว่ามาได้ยังไง
มาแบบดิบ ๆ เลยนะ คือ คิดว่าเอ้ยไปช็อปเรือถูกแล้วเดี๋ยวก็ล่องเรือเอยลอยลำมาตามลำน้ำโขงเนี่ย
เออมันไม่ใช่แม่น้ำธรรมดา
แล้วก็ไม่ได้ศึกษาเลยว่าเส้นทางมันจะต้องเจอวิบากกรรมอะไรบ้าง
เราไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องว่าแก่งหินพวกนี้เนี่ยมันซับซ้อนมันลำบากขนาดไหน
เออ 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 ก็คือทำไปแก้ไปทำไปแก้ไป
แต่ว่าทีมของเราทำจนได้
อ่าฮะ
โอ้โห
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาในเชียงของเลยบอกว่าเฮ้ยมาได้ไงไม่มีใครเชื่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วไม่ได้คิดถึงตัวเลขที่จะต้องควักเติมเข้าไป <laughs> เติมเข้าไปเพราะว่าระหว่างทางเจอปัญหาเนี่ยมันก็ต้องเติม
จดแต่ไม่คิดนะคือมันต้องจ่าย
อ่าฮะเออ
ผีเข้าป่าช้าแล้ว
อ๋อ <laughs> นาทีนั้นนาทีนั้นกูต้องเอามาให้ได้
ต้องเอามาให้ได้ก็อัดฉีดอย่างเดียว
เออ ครับโอ
นะฮะ
้
ไอ้ไอ้ ไอ้รถเสบียงก็ต้องไปซื้อน้ำมันทีละสี่ถังสองร้อยลิตรคอยเติมเพราะมันเบ่งตลอดเวลาทวนน้ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะหมดเดี๋ยวอาหารจะหมดเรา
โอ้ ครับ เออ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  ครับ อืม อืม
ต้องส่งเสบียงตลอด
โอ้ครับ
ก็คงเป็นเรื่องที่คนในเรือคงเหนื่อยเอาเรื่องอะนะฮะแต่เขาก็ทำสำเร็จ
อ่าฮะ ครับอืม
ก็เป็นที่มาของการได้เรือลำที่สอง
ครับ
ตามสัญญาว่า
เออ
ปีหนึ่งต้องมีหนึ่งลำ
ครับ
นะฮะ ปีที่สองแล้วก็มีลำที่สองซื้อมา
เออ แล้วเป็นไงฮะลูกค้าเยอะเยอะ
นะ ลูกค้าเริ่มมาแล้วถนนมันเริ่มมีนะลูกรังมาแล้วมาถึงห้วยห้วยทรายก็แปลว่ารถมันพอมาได้
อ๋อ ครับ อืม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 
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมไปสำรวจบางที สมมติว่า เส้นทางนี้สองร้อยโล
อืม
ตามเขาคดเคี้ยวเนี่ย
อืม
ครึ่งทางเพราะว่า มันเป็นการร่วมลงทุนระหว่างไทยกับจีนว่าออกสตางค์คนละครึ่ง
อ่าฮะ
สร้างถนนให้คนละครึ่งท่อน
ครับเออ
นะฮะ ไอ้ครึ่งท่อนของเราเนี่ย
ครับ
บ่อยครั้ง พอเราขับออฟโรดไปไปได้สัก สามสี่สิบ โลมันก็จะมีป้ายบอกว่า
อืม
หยุดภาษาลาว
อืม อืม
หยุด สามสิบนาทีรอเคลียร์ต้นไม้
อ๋อครับ
มันยังทางไม่เรียบร้อย
เออฮะ
แต่ต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อนแล้วถึงจะปูหินปูอะไรไป
ครับอ๋อเออ
นะฮะ ปีที่สามถนนถึงจะมีลาดยาง
ครับเบ็ดเสร็จตลอดอายุสัมปทานห้าปีเนี่ยมีเรือถึงห้าลำไหมฮะ
ห้าลำครบแต่ปีที่หกปีที่เจ็ด ไม่เลิก เพราะว่าสะพานสร้างไม่เสร็จมีดำริเรื่องสร้างสะพานข้าม
อ๋อ ครับ
บ่อแก้วกับเชียงของ
อืมอืมครับ
นะฮะ ก็มีงบประมาณจีนไทยร่วมกันสร้างสะพานให้ลาวแต่แต่มัน
อ่าฮะ
delay อะ
อ่า
delay ไปสองปี
ครับอืม
ผมก็เลยได้วิ่งต่ออีกสองปี
โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเรือละ
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรก
อ่าฮะ
็ จ่ายค่าแตะว่าไป
ครับครับอืม
ก็สรุปว่าได้เรือมา
อืม
จังหวะที่รถก็ หลั่งไหลเข้ามาวันหนึ่งหลายร้อยคัน
อืม อ๋อ
แล้วทุกคนเบี้ยวผมไม่ได้ ต้องลงเรือผมถ้าจะมาเมืองไทย
อ๋อ
สะพานไม่เสร็จเนี่ยมันก็ต้องมาเนี่ย
ครับฮะ
ไอ้จีนเขาก็วางแผนไว้ว่าห้าปีสะพานเสร็จมันไม่เสร็จ
เออแต่มันไม่เสร็จเออ
ไม่เสร็จขาดอีกสองปีโอ้ยอะไรก็มาทางทางเนี้ยทางเนี้ยเราได้
เออ เออ ครับ
ลาวเนี่ยเขาก็อยากได้นักลงทุนใช่ไหมฮะแต่ว่าบังเอิญ
เออ
แขวงนี้เนี่ยเป็นแขวงที่ไม่มีอะไรเด่นมาก
ครับ
นะแหล่งท่องเที่ยวเขาก็ ค่อนข้างจะพื้นๆ
อืม ครับ
เพราะดึงดูดความสนใจนักท่องเที่ยวได้ไม่มาก
อืม
แต่ว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขียนตำราเลย
อืม
มาเชียงรายแล้วต้องไปสปปลาวท
อืม
ี่ ท่าเรือเชียงของเนี่ย
ครับเออ
ใช้นั่งเรือหางยาวข้ามฟาก
อา
นะฮะแล้วก็ไปเที่ยวฝั่งโน้นแต่ฝรั่งเขาชอบดิบๆก็โอเคอ่ะ
อะฮะ ครับ
เป็นเป็นความชอบของเขา
อืม
คนไทยไปก็บอกมันก็ไม่มีอะไรมันก็บ้านนอกเรา
อืม
เขาก็มองอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าสรุปก็คือ คนที่มาที่นี่หลังจากถนนเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายก็คือไปสิบสองปันนา
เออ อ๋อครับ
นั่งรถไฟ ก็เป็นที่ที่มาผมทำทัวร์ สิบสองปันนา
เออ ครับ
นะฮะไปที่วัดป่าเจโอ้มีสตอรี่เยอะเลย
ครับ เออก็เท่ากับว่าเอ่อขยายกิจการของฟ้าไชโย
อ่า
ขึ้นฝั่งไปทำทัวร์
ขึ้นฝั่งมีที่พักมีโรงแรมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำท่องเที่ยวไปสิบสองปันนาที่จีน
เออ เออๆครับอืม
อะไรเงี้ยก็อุ่นเครื่องไปเรื่อยลูกน้องก็ไปทำ
อ๋อครับ